สวัสดีครับ เราอยู่ที่ หลังเวที Rock Mountain นะครับ
ไม่ได้จีบเป็นน้อง แต่ไม่รู้ทำไมเธอมองว่าเป็นพี่
ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตครับมีเวทีก็จะ
มีการคลายเส้น
ชาย
มีการคลายเส้นก่อนนะครับ
ก่อน
รักที่ใน
เพราะ
ขึ้นคอนเสิร์ตไป
เคยเป็นหวานใจ
เราต้องคลายตั้งแต่ล่างขึ้นบน
พอดีคลายจากข้างล่างแล้วนี่สองคนละ
ยังไงกันดี
เพิ่มความกระชับ ความตื่นตัวของร่างกายทุกส่วน
คอยให้คำปรึกษา แก้ปัญหาให้ทุกเวลาที่เธอร้อนใจ มอบรอยยิ้มในวันที่เหงาไม่เหลือใคร ทุ่มเทฟรีๆ
คนนอนอย่างนี้แล้ว
เป็นแค่คนน่ารักที่ดีเกินไป ต้องไว้แต่ไม่มีใจฉันเป็นได้แค่นี้
ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวที Rock Mountain ครับผมกำลังติดอุปกรณ์นะครับ เป็น in-ear นะครับ ให้ได้ยินเสียงต่างๆนะครับ แล้วก็ อันนี้พี่เมย์นะครับ พี่เมย์ตื่นเต้นไหมครับพี่เมย์ ตื่นเต้นไหมครับ
ตอนนี้อยากเล่นให้จบ
ทำไมครับ แล้วข้างๆข้างหน้าเวทีตอนนี้เป็นพี่ๆบอดี้สแลมกำลังเล่นอยู่ครับ ตื่นเต้นจังเลย เป็นไงครับพี่เมย์
โหยบอกเลยว่าแม่งโคตร Rock Mountain ในสัตว์
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตื่นไหมฮะ
แต่เฮ้ยแต่โอเคนะผมชอบนะ
ใช่ไหม ชอบอะไร
ผมชอบข้างหน้าแฮ่
<laughs> หมายถึงว่า
ไม่ผมชอบบรรยากาศงานมากๆเออแบบ
ครั้งที่สองคนก็ยังน่ารักนะ อบอุ่น
แล้วรู้สึกว่าแม่งครั้งนี้แม่งแบบ ตั้งใจเล่นมากเลยไงก็ไม่รู้อะ
เพราะว่า เมา
กลัว
เหงื่อนี่น้ำตาหรือว่าเหงื่อ
เหงื่อ
อ๋อตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มีครั้งหน้าจะมาไหม
ไม่มีโอกาสมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
กลัว
ขอบคุณทุกคนนะครับก็หมายถึงว่าครั้งสุดท้ายไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครั้งที่สองของพวกเรา
ขอบคุณครับผม เฮ้ยเอาแค่สองพวกเรา
ยังไม่ครั้งสุดท้ายก็ได้
ใช่ใช่
พูดเป็นลาง
เออ
ครั้งที่สองของพวกเรา
อ่า
ครั้งแรกตื่นเต้นยังไงครั้งสองก็ยังตื่นเต้นเหมือนอย่างนั้นก็ดีใจที่ได้เจอกับเพื่อนๆ
ใช่ใช่
Rock Mountain นะครับ มีโอกาสหน้าคงได้มาเจอที่งานที่นี่อีกหวังว่าเราจะมีส่วนร่วมอีกนะ
ใช่ครับ มีส่วนร่วมอีกนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากLABANOONไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจอ้อมดวงอ้อมนั่นแน่
ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ เกือบดีแล้ว
สวัสดีนะขอบคุณนะครับฝากด้วยนะ
ดีวะ